เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์คำทำนายที่แม่นที่สุด หมอดูหลายสำนักในสมัยโบราณได้ทำพิธีบวงสรวง และได้จับไพ่โชคชะตาวาสนาขึ้นมาต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าตกใจแทบซอกผู้ที่เกิด ในอารักขณาราศีมีนี้มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโตในเดือนนี้เพราะว่าดวงของท่านนั้นจะเปิดรับทรัพย์ก้อนโตเปิดดาววงมหาเศรษฐีต่อไปก่อนจะไปรับชมรับฟังคำทำนายดีๆแบบนี้ให้พวกท่านผู้มีบุญญาธิการทั้งหลายกดติดตามและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับทีมงานเราด้วยนะครับแล้วพิมพ์เอาไว้ในใต้คอมเมนต์ว่าข้าพเจ้าอยู่ในคืนแห่งบุญอยู่ในคืน แห่งพลังงานทั้งปวงอยู่ในอยู่ในคลื่นแห่งความมั่งคั่งและร่ำรวย ต่อไปรับฟังกันได้เลยนี่คือคำพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดราศีนี้ สำหรับคนที่เกิดตามปีนี้ตามโหราศาสตร์ไทยดวงชะตาและวาสนาในภาพรวมมีลักษณะเฉพาะที่โดดเด่น ดังนี้เปิดดวงชะตาวาสนาของชาวราศีตุล สิบเจ็ด ตุลาคม สิบหก พฤศจิกายน ประจำช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลูกแก้วภาพรวมดวงชะตา ชาวราศีตุลในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ถือว่าเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่าน จากความไม่แน่นอนไปสู่เส้นทางที่มั่นคงมากขึ้นแม้จะต้องผ่านบททดสอบบางประการแต่หากตั้งใจและอดทน จะได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าเป็นราศีที่เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายทางอย่างชัดเจนมีเกณฑ์มีเกณฑ์รับทรัพย์ก้อนโตโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง เพราะมีคุณญาธิการเก่าคอยหนุนหลัง กระเป๋าเอกสารด้านการงาน เป็นช่วงที่มีความเคลื่อนไหวมากทั้งการปรับเปลี่ยนหน้าที่หรือการเปลี่ยนงานมีเกณฑ์ได้ตำแหน่งใหม่หรือโปรเจกต์สำคัญ คนทำงานสายเจรจาการประสานงานการขายจะโดดเด่น ให้ระวังเรื่องการสื่อสารผิดพลาดหรือการไว้ใจคนมากเกินไป หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมเคล็ดลับเสริมดวงการงานไหว้พระพรหมหรือทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเช่นบริจาคหลอดไฟเทียนไขถวายเทียนเข้าพรรษา ถุงเงินด้านการเงิน รายรับยังมาเรื่อยๆโดยเฉพาะจากช่องทางพิเศษงานเสริมหรือลาภแบบไม่คาดคิดเช่นโอกาสถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ระวังการใช้จ่ายที่เกินจำเป็นหรือใช้เงินเพื่อประชดอารมณ์ ช่วงปลายไตรมาสมีเกณฑ์ได้เงินก้อนใหญ่ หรือปิดหนีโอกาสถูกรางวัลใหญ่ และสามารถพลิกชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือที่จะดวงร้ายกลายเป็นดีที่เจอสิ่งที่ไม่เคยมีจะมีมาแต่รับทรัพย์ก้อนโตมีผู้ใหญ่สนับสนุน หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมเคล็ดลับเสริมดวงการเงิน บริจาคของใช้จำเป็นให้บ้านเด็กกำพร้าหรือสัตว์จรจัดการปล่อยสัตว์ปล่อยปลายปลาไหลปล่อยหอยและเอี่ยนเพื่อเสริมดวงทางการเงินให้เงินหลั่งไหลเข้ามาเข้ากระเป๋าแบบไม่ขาดมือ หัวใจสีแดงด้านความรัก คนโสดมีเสน่ห์ดึงดูดแต่ยังไม่ลงตัวความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาไวไปไว คนมีคู่ความรักต้องการการประคับประคองอารมณ์เป็นสิ่งสำคัญ ต้องใช้ความเข้าใจมากกว่าการเอาชนะ ระวังเรื่องเก่าหรือคนเก่ากลับมาสั่นคลอนหัวใจ มุติกระดาษหัวเหลี่ยมเคล็ดลับเสริมดวงความรัก ถวายน้ำอบหรือน้ำหอมไทย แก่พระพุทธรูปเพื่อเสริมเสน่ห์ ด้านสุขภาพและจิตใจ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงแต่มีแนวโน้มเหนื่อยล้าทางจิตใจคิดมากพักผ่อนไม่เพียงพอ ปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร หรือความเครียดสะสมควรได้รับการดูแล มุติกระดาษหัวเหลี่ยมเคล็ดลับเสริมดวงสุขภาพ สวดมนต์ก่อนนอนทำสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที ส่องแสงแวววาวดวงเสริมโชค สีมงคล สีทองสีชมพูสีฟ้าอ่อน เลขนำโชค หก เก้า ยี่สิบเอ็ด ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หากคุณต้องการให้ดูดผงเฉพาะจองเช่นวันเกิดเวลาเกิด หรือเรื่องใดเรื่องหนึ่ง โดยละเอียด เช่นการเงิน ช่วงสามเดือนหน้าหรือความรักกับใครบางคน สามารถบอกมาได้เลยครับ ผมจะดูให้เฉพาะเจาะจงมากขึ้น ได้เลยครับ มาดูการขยายความดวงชะตาและวาสนาโดยละเอียดของชา